เป็นคนที่ความจำสั้นสมาธิสั้นนะคะ เรียนแล้วเฮ้ยไม่ได้อะไรเลยจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะครูแสงนะคะก็จะบอกทฤษฎีเนาะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีแห่งการเรียนรู้ อันนี้ก็จะแบ่งเป็น 7 ขั้นนะคะ ก็คือถ้าเรามองในภาพนะคะพีระมิดเนาะถ้าเรามองในภาพพีระมิดเนี่ยจะเห็นว่าพีระมิดเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นขั้นเล็กขยายใหญ่มาใช่ไหมคะทีเนี้ยครูแสงจะบอกเลยว่าวิธีการจำเนาะคือเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเรียนอยู่ในห้องเรียน จะช่วยให้เราจำได้แค่ 10% นะคะ การเรียนในห้องเรียนเฉยๆ คือเราฟังเฉยๆใช่ไหมคะ ตามหลักพฤติกรรมของมนุษย์เราเนี่ย ถ้าเกิดเราฟังเฉยๆบางทีเราแบบ สมาธิเราจะหลุดไปละ เราจะฟังคุณครูพูดไม่จบละ ทีเนี้ยพอออกจากห้องเรียนไปเราก็จะลืม อันเนี้ยคือจำได้แค่ 10% นะคะ ขั้นตอนออกมาการอ่าน เขาบอกว่าอ่านอย่างเดียวอ่ะก็ช่วยให้เราจำได้แค่ 10% เหมือนกัน คืออ่านไปอ่านไปเนี่ยสมองของเราอะค่ะจะรับรู้ได้แค่ 10% แต่ถ้าเรา step ที่ 3 นะคะ ฟังแล้วก็เห็น ฟังด้วยตาดูนะคะ ตาดูหูฟังเนี่ยจะช่วยให้เราจำได้แค่ 20% อันนี้นะคะเป็นทฤษฎีเลยซึ่งเขาผ่านการวิจัยมาแล้วเนาะแต่ถ้าอีก step หนึ่งนะคะ ถ้าเราดูการสาธิตไม่ว่าเราจะไปดูใครก็ได้ มีการทดลองการสาธิตให้ดูว่าขั้นตอนที่นี้ทำแบบนี้นะคะ อย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันเนี้ยจะช่วยเพิ่มการจำของเราได้ 30% นะคะ 30% เลยเนาะ แต่ถ้า เขาบอกว่าถ้าเรามีการประชุมกันถกเถียงหารือแก้ไขปัญหาออกความคิดเห็นตอบโต้กันแบบนี้นะคะ จะช่วยให้เรามีความจำได้ 50% เนาะ 50% เลยนะคะ ต่อมา นอกจากเราจะมีการประชุมกันใช่ไหมคะเมื่อกี้เนาะ step ต่อมาถ้าเราได้ลงมือปฏิบัติ <coughs> ลงมือปฏิบัติเลยลองทำเอง ขั้นตอนที่ 1 2 3 ลองทำเองแบบเนี้ยเราจะช่วยให้เราจำได้ 75% นะคะ 75% ทีนี้ในขั้นตอนสุดท้ายอะค่ะ ถ้าใครที่แบบเฮ้ยอยากจำได้แม่นๆ จำอะไรแล้วแบบลงมือทำแล้วแบบเฮ้ยฉันจำ step จำขั้นตอนได้เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าให้เราออกมาสอนออกมาให้ความรู้ คือถ้าเกิดการที่เรามีความสามารถด้านไหนอะค่ะ อย่างเช่นว่าเราทำคลิป ตัดต่อคลิปเก่ง เราทำภาพสวย หรือว่าเรามีไอเดีย เรามีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย เราออกมาสอนออกให้ความรู้แบบเนี้ย จะช่วยให้เราอะเพิ่มความจำให้กับเราได้ถึง 90% เลยทีเดียวนะคะอันนี้นะคะสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยตัวเองจำไม่ได้เลย อ่านหนังสือก็จำไม่ได้ อันนี้ครูแสงขอแนะนำเลยเนาะ ลองเอาทฤษฎีอันเนี้ยไปใช้ดูนะคะ เขาจะเป็นทฤษฎีแห่งการเรียนรู้เนาะ ซึ่งตาม step แบบนี้เลยนะคะ เอาไปใช้กันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ